อ่ะอันนี้ช่างใหญ่ก็จะประกอบแล้วก็จะตั้งแกนเนาะ ตั้งแกนตั้งศูนย์ตั้งทุกอย่างอะค่ะ เนี่ยมิตซูเนาะ อย่าไปคิดว่า โอ้ มันง่าย มันไม่ใช่นะคะ มิตซูนะจ๊ะ อันนี้แกนมิตซูไม่มีก็เอาแกนฮาตาริใส่ต่อจุกฮาตาริใส่นะจ๊ะ หัวจุกเนี่ย เพราะแกนเดิมมันเป็นแบบนี้เนาะเขาตอกจนเห็นไหม เขาตอกจนหัวมันเบ้อแล้วค่ะ หัวมันเบ้อรู้จักหัวมันเบ้อไหม หัวมันบานค่ะ หัวมันบานเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ก็ตอกจนแบบนี้แล้วก็คือแกนมิตซูเนี่ยมันใส่ไม่ได้แล้วจ้ะมันเสียชีวิตแล้ว นี่ ใส่ไม่ได้เนาะที่ใหญ่ก็ มาเอาใหม่ ตั้งใหม่ นี่ตั้งใหม่ ทำง่ายๆค่ะ ใครดูช่างใหญ่ ทำงานนะไม่ได้ยากเลย ขนาด เอ่อเมียช่างยัง จำได้เลยว่าช่างใหญ่ก็ทำแบบไหน เปลี่ยนเองก็เป็นพูดถึง เปลี่ยนเองก็เป็นหมดแหละแต่ต้องเป็นคนถ่ายคนภาค เพราะช่างใหญ่พูดภาษาไทยไม่ไม่แก่น ช่างใหญ่พูดภาษาไทยว่าเจ็บเจ็บรู้จักไหมอะไรคือเจ็บเจ็บ เออ เห็นไหมเจ็บเจ็บอ่ะเห็นไหม ก็จะทำแบบนี้เนาะ ใครใครใครเก่งแล้วก็ผ่านดูผ่านๆก็ได้นะจ๊ะใครไม่เก่งก็เอ่อดูเอานะจ๊ะว่าวิธีประกอบมิตซูทำยังไงวิธีการทำทำแบบไหน เอ่อสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ฮาหรูฮาหลา สำหรับคนที่มีอุปกรณ์น้อยนิดใช้ไขควงตัวเดียวกันค้อนหนึ่งอัน ก็สามารถทำงานได้แล้วเกี่ยวกับพัดลมนะจ๊ะ อันนี้มันก็สูงเกินไปสูงเกินไปก็ต้องเอาออกนะจ๊ะ เนี่ยค่ะดึงเข้าดึงออกก็ระวังด้วยนะจ๊ะ ระวังจะชนทองแดงขาดนะจ๊ะทุกคน นี่ก็ใส่ลงไปตั้งลงไป ตั้งศูนย์ให้มันตรงๆอ่าตั้งศูนย์ให้มันตรงๆมันจะได้เจ็บๆนะจ๊ะทุกคน อ้าว ได้ยังช่างใหญ่ นั่น ได้ไหมเจ๊ะ
อืม
อ่าได้แล้วใช่ไหม
อืม
อ่าอันนี้ก็ให้มันขยับได้แค่แผ่นเมล่าแผ่นเดียวนะจ๊ะไม่ต้องให้มันเยอะมันเยอะเกินไปมันก็จะไม่หมุนนะคะมิตซูนะจ๊ะทุกคน
อันนี้เรา
เขาเรียกว่าปราบเซียนค่ะ
เราจะตั้งศูนย์ เราจะบอกวิธีการตั้งศูนย์ ได้หนึ่งนาที ตั้งศูนย์ต้องเอาข้างล่างให้มันเสมอก่อนนะ เนี่ยข้างล่างให้มันเสมอก่อน ตั้งข้างล่างให้มันได้ก่อน ตรงบักตรงนี้ อันนี้คือแม่เหล็ก อันนี้คือตะกั่วอลูมิเนียมไม่ต้องไปตั้งมันนะ ตั้งตรงนี้ให้มันได้กันพอดี
เนี่ยค่ะเวลาอันนี้นะ
นี่นี่
ดูอ่ะพ่อลงไป
นี่
นี่เวลาเนี่ยขอบ ขอบเนี่ยจ้ะ
ขอบล่าง
ขอบล่างนะให้มันได้กับโจนกับเหล็กนะพอดีนะ
พอดีกับเหล็ก
พอดีกับเหล็กไม่ใช่ตั้งศูนย์อันนี้ไม่ใช่นะคะต้องตั้งขอบข้างล่างนะคะ ขอบข้างล่างให้มันเนี่ยให้มันชนเห็นไหมเนี่ยขอบข้างล่างข้างบนไม่เกี่ยวนะเอาขอบข้างล่างนะจ๊ะเวลาตั้งมิตซู นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะพอดี ไม่งั้นมันไม่หมุนนะจ๊ะแล้วมันก็จะทำให้มอเตอร์ร้อนนะจ๊ะทุกคนที่ถามว่าอืม
แล้วเราค่อยมาตั้งข้างบนเราตั้งข้างล่างเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาลองแผนข้างบนเรา
เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะมิตซูทุกคนดูนะจ๊ะที่บอกมันไม่หมุนมันร้อนนะจ๊ะมีเทคนิคนะจ๊ะ